ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บ้านนา Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ นี่เลยสั่งของมาค่ะ เบ็ดตกปลานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรอกกับเหยื่อตกปลานะคะ ก็สั่งไปเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้ก็ได้แล้วเนาะ ตอนนี้กี่โมงนะ ประมาณสี่โมงเนาะ สี่โมงเย็นนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาดูกันเลยค่ะ
ก็จะเป็นคันเบ็ด คันเบ็ดของ ไบซันนะครับ แล้วก็ตัวรอกนี่จะเป็นของ fishtech cobra นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม แต่ก็ประมาณนี้แหละมั้ง ก็มือใหม่นะครับ ก็ลองซื้อมาใช้ดูเนาะ ตัวรอกนี้ก็ สั่งมา พันหกร้อย นะครับ แล้วก็ คันนี้ก็ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ คันแล้วก็ข้างในก็จะสั่งเป็นพวกเหยื่อปลอมพวกกบยาง มาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา แกะ กล่องกันเลยนะครับ โอเค เรามาแกะดูรอกกันก่อนเลยเนาะ ก็ของทั้งหมดนี้ก็สั่งมาจากร้าน Monster Fishing เนาะ
ซื้อมาให้ใคร
ซื้อมาให้ผมเองครับ
<laughs> เท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งหมดนี้ก็ สองพันหกร้อย เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกบยางนะครับ
กระเป๋าเบาเลยนะ
ยาง Hunter มีสี่ นี่ก็จะเป็น
มีสติกเกอร์ให้ด้วย
อ่า
แถมมาติดตรงไหนเนี่ย
อันนี้เหรอวะเขาเรียกว่ากบยางทวินเหรอ ไม่รู้นะครับ
นี่ อันนี้คือร้านค้านะคะ ที่ซื้อมานี่โอ๊ยโอ๊ย
ใช่ ร้านค้า
นี่
Monster Fishing นะครับ แล้วก็นี่คือรอกนะ fishtech cobra นะครับ
แล้วอันนี้เขามาติดอะไรเนี่ย
นี่เป็นนี่ก็เป็นสติกเกอร์ของทางร้านเนาะ มีสติกเกอร์มาให้ด้วย
เดี๋ยวแกะดูรอกก่อน
โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูรอกเลยเนาะ ห่อมาค่อนข้างที่จะแน่นหนาพอสมควรครับ พอใช้ได้อยู่
ตอนกดสั่งไม่ได้บอกนะคะ บอกตอนจ่ายเงิน <laughs> บอกทีเดียวตอนจ่ายเงิน <laughs> สงสัยกลัวไม่ได้สั่งใช่ไหม
สั่งก่อนแล้วเราค่อยบอก
แอบสั่ง แอบสั่งนะคะเนี่ย โอ้ย ไหนดูซิสีอะไรเอ่ย โอ้
นี่ รอกนะครับ
มีน้ำยาหยอดด้วย
นี่สีค่อนข้างสวยงามเนาะ
สีเขียวเขียวเหลือง
สีเขียวแรงทับเนาะ ค่อนข้างสวยงามเลย นี่
เดี๋ยวมาดูคันเบ็ด
หมุนซ้ายครับผม เป็นรอกหมุนซ้าย
มีน้ำยาแถมมาด้วย
น้ำยาเนาะน้ำยา
อะไรไม่อ่านไม่ออก
อันนี้
มันตัวเล็กนิดเดียว
น่าจะเป็นน้ำยาหยอดลูกปืนคิดว่านะน่าจะใช่นะครับ
มันแกะเบ็ดดีกว่าแกะคัน
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูคันเบ็ดกันเลยนะครับคันเบสเนาะ คันเบสนี่ก็เบสสิบยี่สิบนะ
ใช้กรรไกรใช้มือดีกว่าง่ายดี
เป็นของ ไบซันนะ หรือไบซอนว่าเขาอ่านว่าไบซันหรือไบซอนเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง
ไม่บางคนเขาก็เรียกไบซัน บางคนเขาก็เรียกไบซอนเนาะ
นี่ดูห่อมาเลย แบบนี้
ค่อนค่อนข้างแบบค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ นี่ โอ้
ไหนล่ะ เทเลยไหม ออกไหมอ่ะ
เทเทเหมือนข้าวหลาม
หมดหรือยังมีแค่นี้เหรอ เป็นถุงอีก
นี่เป็นถุงชั้นหนึ่งออกมาแน่นหนาเนาะ นี่ครับคันเบ็ด อ่าคันเบ็ดอย่างแจ่มนะครับ แล้วก็ นี่ ใบซอนเนาะ
เดี๋ยวประกอบ ประกอบให้ดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าไปตกยังไงหรือว่า ตกจะไปตกตอนไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเนาะว่ามันมัน ตกดีไหมอะไรเงี้ยก็ก็ดูรีวิวก็เขาก็บอกว่าลื่นเนาะรอกสำหรับรอกตัวนี้เขาบอกว่าลื่น แต่เองลองหมุนดิ เนาะลองหมุน อืมเขาก็บอกว่าลื่นเนาะ ก็น่าจะลื่นแหละครับ นี่คัน คันเวทสิบสิบยี่สิบเนาะ โอเคครับก็สวย ใช้ได้
ใช้ไม่เป็นเลย
นะ
<laughs> เขาใช้มาเป็นเนี่ย
เดี๋ยวลองดู
จะไปตกปลาอะไรเนี่ย อันนี้ใช้ตกปลาอะไร
ตก ตกปลาช่อนได้ได้เกือบทุกปลานะครับ
ไม่ไม่หมายถึงปลาเล็กปลาใหญ่
ก็พวกปลาช่อนปลาชะโดปลากระสูบ ก็ได้ได้หมดนะครับได้เกือบทุกไซส์
มันไม่หักใช่ไหม
ก็ น่าจะไม่หักนะครับน่าน่าจะแข็งแรงพอสมควรใช่
ทางร้านเขารับประกันไหมเนี่ย
<laughs> ร้านนี้ดีครับของแข็งแรงครบถ้วนไม่มีตำหนิแต่อย่างใดเนาะ ใช้ได้ครับ
โอ้ทำไมมันน่ากลัวจังเลย เหยื่ออะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเหยื่อ Hunter วี สี่ เนาะ
อันนี้
อันนี้กบยางทวินครับ มีสีดำกับสีเทาเนาะ
ก็หมดแล้ว มีแค่นี้ อันนี้ก็มีคู่มือมาด้วย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ โอ้
อะไรเนี่ย
ยังก็ลายแทง
ลายแทงสมบัติ
<laughs> ดูไม่ออก ครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวของได้แค่นี้เนาะ ก็มีอะไร ก็มีคันเบ็ดนะคะ มี เหยื่อนะคะ ที่ไว้ใช้ตกเนาะ แล้วก็มี รอก นี่ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย